อ้าวสามแสนเก้าอยู่ใกล้ทะเลอ้าวใครกำลังอยากได้ที่ดินใกล้ๆทะเลเลยนะครับสามแสนเก้าก็เป็นเจ้าของได้นี่วันนี้ผมบอยสิทธิราชโอ้โหเห็นสับปะรดอย่างนี้นะคงรู้เลยนะเดาออกว่าอยู่ที่ไหนนะครับที่ดินอ่าอยู่ใกล้ๆกับเขากะโหลกเขากะโหลกนี่นะเดินทางหรือขับรถไปเนี่ยไม่ถึง สามสี่ กิโลห้ากิโลไม่เกินเนี่ยไปถูสู่ชายหาดเลยนะนี่ของแกนี่คุณเบียร์เจ้าของนี่วันนี้ผมบอยสิทธิราชเดินทางมาที่เขาสามร้อยยอดอ่าเขาสามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์แกพูดไม่ผิดหรอกคุณเบียร์เจ้าของเขาบอกว่าที่ดินของแกเนี่ยห้าสิบตารางวาแกขายอยู่แค่สามแสนเก้า อ้าวมีจริงครับสามแสนเก้าเป็นเจ้าของได้เลยแต่ถ้าจะเอาติดถนนลาดยางที่แกยืนนี่นะสี่แสนสามก็เป็นเจ้าของได้แล้วสิบกว่าแปลงเนี่ยขายบ้าขายบอขายไปได้ยังไงเป็นสิบสิบแปลงแล้วเหลืออยู่สามแปลงเท่านั้นนะครับนี่ดูเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยนี่ให้ดูข้างหลังผมก่อนก่อนที่จะไปคุยกับแกนะครับเห็นไหมสับปะรดเต็มไปหมดเลยแล้วมีเพื่อนบ้านรอบด้านเลยนะครับเห็นอย่างเงี้ยนะถึงแม้จะใกล้ชายหาดแต่ก็สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยเกือบยี่สิบเมตรเหมือนกันนะเมื่อกี้จับพิกัดดูแล้วนะครับสายอินเทอร์เน็ตพุบพับพุบพับเลยไฟฟ้าพุบพับพุบพับและประปานี่เรียบร้อยผ่านหน้าที่ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะอยากรู้เป็นยังไงสามแสนเก้ามีจริงไหมที่ดินใกล้ทะเลขนาดนี้ตามผมบอยสิทธิราชมาเลยรีบจับรีบจองกันแล้วกันก่อนที่มันจะหมดเพราะมันเหลืออยู่แค่สามแปลงเท่านั้นอ่ะตามมาเลยครับ ครับสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ่าเดี๋ยวผมข้ามถนนไปหาเลยอันนี้คุณอะไรครับเนี่ยครับ
เบียร์ครับ
สวัสดีครับคุณเบียร์ครับโอ้คุณเบียร์เดี๋ยวคุณเบียร์ยืนตรงนั้นนิดนึงวิวโคตรสวยเลยโอ้รถมันทำไมเยอะมากคุณเบียร์
ครับเจอกันอีกแล้วครับ เพราะตอนนี้เป็นถนนเส้นทางหลักที่เข้าวิ่ง
วิ่งกัน
รถได้
วิ่งกันทั้งวันเลยมั้ง
ครับ
อ่ะคุณเบียร์ถามนิดนึงจริงไหมเนี่ยว่าห้าสิบตารางวาอยู่เขาสามร้อยยอดเนี่ยอยู่ที่ประจวบเนี่ยขายอยู่เริ่มต้นแค่เท่าไหร่นะ
ราคาตอนนี้เริ่มต้นที่สามแสนเก้าครับผม
สามแสนเก้าโอ้โหรถวิ่งไม่ได้เยอะมากเลยยืนไม่ได้เลยนะครับ คุณเบียร์ครับ ตรงนี้ขออีกเที่ยวหนึ่งมันอยู่อำเภออะไรนะ
อยู่อาอยู่อำเภอสามร้อยยอดครับ
สามร้อยยอด สามร้อยยอดนี่มันต้องประจวบป่ะ
ประจวบครับ
ประจวบอยู่ใกล้หัวหินไหมครับ
อยู่ห่างจากหัวหินประมาณห้าสิบกิโลเองเท่านั้น
ห้าสิบกิโลคุณเบียร์ไปฝั่งนู้นกับผมหน่อยดีกว่าข้ามไปฝั่งนู้นกันนี้ท่านผู้ชมที่ดินติดถนนเลยใกล้เขากะโหลกอยู่แค่ทั้งหมดเนี่ยนะ ห้าสิบตารางวาเริ่มต้นที่สามแสนเก้าไปหลบรถกันหน่อยคุณเบียร์ครับขึ้นมาข้างบนหน่อยวิวสวยๆอย่างนี้นะครับ คุณเบียร์ถามก่อนมันอยู่ใกล้อะไรนะเขาหาดอะไรนะ
อยู่ใกล้หาดเขากะโหลกครับ
ใกล้หาดเขากะโหลก
ครับ
ประมาณกี่กิโลครับ
ห่างจากที่ดินของเราเนี่ยประมาณไม่เกินห้ากิโลครับถึงหน้าหาดเลย
อ่าท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมค่อนข้างจะเรียกว่าตื่นตระหนกนิดนึงเพราะไปยืนใกล้รถกลัวรถเสยไปกินน่ะนะคุณเบียร์ถามก่อนอยู่ใกล้ๆเขากะโหลกอยู่เขาสามร้อยยอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาสามร้อยยอดอยู่ตรงไหน
เขาสามร้อยยอดเนี่ยจะอยู่นะครับเป็นอุทยานอยู่ข้างหลังที่ดินของเราเลยครับ
อ่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยที่เห็นหมดเลยนะนี่ก็เป็นคาเฟ่ของเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยนะครับเรียกง่ายๆเลยในโฉนดระบุชัดว่าตำบลเขาสามร้อยยอดตำบลหรืออะไร อำเภอ
อำเภอครับ
อำเภอเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของคุณเบียร์คุดแดงทุกผืนใช่ไหมครับ
จะเป็นโฉนดนสสี่จหรือว่าคุดแดงทุกใบครับ
อ่าแล้วกระซิบหนึ่งหนึ่งได้ข่าวว่าเนี่ยสิบเป็นสิบสิบแปลงเนี่ยขายไปแล้ว วันนี้เหลือกี่แปลงครับ
ตอนนี้โฉนดของเราจะเหลือสามแปลงสุดท้ายแล้วครับพี่บอย
หมดแล้วหมดเลย
ใช่ครับ
อ่ะ สามแปลงคุณเบียร์ชี้นิดนึงมันอยู่ตรงไหนบ้าง
ก็แปลงหน้านะครับของเราจะจะเหลืออยู่นะครับด้านตรงนี้นะครับห้าสิบตารางวาติดถนนลาดยางเลยครับเป็นทำเลที่ลูกค้าสามารถซื้อไปแล้วสามารถค้าขายได้นะครับแล้วก็อีกสองแปลงจะอยู่ด้านหลังนะครับถัดไปก็ มันจะมีเหลืออยู่สองล็อกที่ราคา สามแสนเก้าหมื่น นะครับ ส่วนอีกหนึ่งล็อกเนี่ยริมสุดด้านนู้นนะครับพื้นที่ของเราจะห้าสิบแปดตารางวาแต่ว่าเราคิดราคาเท่ากันหมดเลย สามแสนเก้าหมื่น เหมือนว่าให้ลูกค้าไปครับ
เอาง่ายๆพูดไม่ให้งงเลยติดถนนลาดยางเนี่ยนะขายอยู่แค่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน ตารางวาอยู่ในชุมชนอย่างนี้เลยท่านผู้ชมเอาไปค้าไปขายไปทำอะไรได้หมดเลยแต่ถ้าขยับเข้าไปนิดนึงคุณเวียถูกไหมฮะห้าสิบตารางวาแปลงหนึ่ง
ครับ
กับห้าสิบแปดตารางวาแปลงหนึ่ง
ครับ
ขายเท่ากันเลยเอาง่ายๆใครมาก่อนได้ก่อน สามแสนเก้าหมื่น เท่านั้น
ครับ
ออกค่าโอนให้ด้วยไหมอ่ะ
ออกให้ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมเตรียมจดเบอร์เตรียมอะไรให้ดีแล้วกันคุณเบียร์ข้างหลังนั่นใช้เขาสามร้อยยอดไหม
ใช่ครับนะครับตลอดแนวเลยครับจะเป็นอุทยาน
เป็นเทือกเขาเป็นอะไรเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าท่านผู้ชมอันนี้เป็นขายสดนิดนึงนะครับแต่ถ้าขายผ่อนเนี่ยเดี๋ยวจดเบอร์คุณเบียร์ไว้ได้ข่าวว่าไม่นานเนี่ยเดี๋ยวแกจะเปิดหลายที่เหมือนกันอ่าเปิดเงินผ่อนเร็วๆนี้แต่ตรงเนี้ยที่เขาสามร้อยยอดห้าสิบตารางวา สามแสนเก้าหมื่น เนี่ยขอเป็นเงินสดก่อนคุณเบียร์ครับถามก่อนเลยก่อนที่จะเดินไปดูกันไฟฟ้ามีไหมอ่ะ
ไฟฟ้ามีครับอยู่ด้านหลังติดกับที่ดินเลย
อ่านี่ท่านผู้ชมไฟฟ้าแรงสูงมีไฟฟ้าแรงต่ำมีสายอินเทอร์เน็ตมีสัญญาณมือถือชัดคุณเบียร์แล้วถามต่อไปว่าประปามีไหมน้ำประปา
ประปามีครับเรียบร้อยเราต่อท่อให้ลูกค้าเลยสามารถใช้ได้เลยลูกค้าปลูกบ้านแล้วก็ สามารถใช้น้ำใช้ไฟได้เลยครับ
อ่าโอเคท่านผู้ชมหลายคนนะใฝ่ฝันอยากมีที่ดินใกล้ๆทะเลวันนี้ก็หามาให้ไม่แพงหรอกแม่อยู่ใกล้ๆเขากะโหลกนะครับหาดเขาชื่อชายหาดอะไรนะครับ
หาดเขากะโหลกครับ
ชื่อนี้เลย
ใช่
ส่วนใหญ่เนี่ยนะจะเป็นเขาเรียกลักษณะคือทำการประมงกัน
อ่า
นั่งกินอาหารกัน
ใช่ครับ
แสดงว่าคนที่ชอบอาหารสดๆขึ้นจากเรือเนี่ย ไปถึงที่ได้เลย
ตรงนี้ก็มีเรือประมงครับขึ้นจากทะเลแล้วก็มารอตรงเขากะโหลกแล้วลูกค้าสามารถหาของกินของสดได้ตรงนั้นเลย
อ่าก่อนจะถามคุณเบียร์ต่อไปนะท่านผู้ชมใครเข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แอปสีดำสักคนละห้าไลค์ห้าหัวใจหน่อยละกันแอปสีแดงแอปสีฟ้าฝากกด save กดแชร์ไว้หน่อยละกันเอ้ยคุณเบียร์ตรงนู้นเขาเขียนเขียนว่าอะไรนะวิวเขาอะไร
วิวเขาคาเฟ่ครับ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือคาเฟ่ครับมันคือร้านอาหารให้ลูกค้ามามีทุกอย่างครับพี่บอยมีกาแฟมีเบเกอรี่มีของกินทุกอย่างเลย
โห ครบหมดเลย
ครบทุกอย่างเลยครับ
อ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขอเบอร์คุณเบียร์ก็ให้แล้วนะเตรียมจดเตรียมเขาเรียกว่าเมมให้ดีแล้วกันนี่แต่ที่ก่อนจะถามเบอร์นะผมให้ดูขนาดฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังมีเพื่อนบ้านเลยนะครับมีไร่สับปะรดด้วยอ่าใครเคยเห็นไร่สับปะรดบ้างท่านผู้ชมใครอยากกินสับปะรดใครเคยเห็นไร่สับปะรดมั่งอ่ากดถูกใจกันมาหน่อยนะครับอาจจะเป็นเขาเรียกว่าแปลกตาแปลกใจของหลายๆคนแล้วกันนะผมก็เป็นครั้งแรกๆที่เคยเห็นไร่สับปะรดนะครับผ่านบ่อยแต่ไม่เคยมาคุกคีนะครับ คุณเบียร์ถามก่อนตรงนี้น้ำท่วมไหมอะ
ไม่ท่วมครับพี่บอย
มันใกล้ทะเลก็จริงแต่น้ำทะเลไม่เคยมา
ใกล้ทะเลครับ ไม่เคยไม่เคยท่วมเลย
เมื่อกี้ผมเปิดพิกัดดูคุณเบียร์
ครับ
สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยเกือบยี่สิบเมตร
อ่าครับ
สบายเลย
ครับ
ทีนี้คุณเบียร์ถามเลยท่านผู้ชมเตรียมจดเบอร์ให้ดีนะ
ครับ
ผมถามคุณเบียร์นิดนึงเบอร์ที่จะให้เนี่ยเป็นเบอร์ไลน์ด้วยหรือเปล่า
อ่าเบอร์ไลน์ครับเบอร์ไลน์ด้วย
ไลน์ด้วยโทรเขาเรียกว่าเบอร์โทรด้วยเบอร์ไลน์ด้วย
ครับ
ท่านผู้ชมอย่างที่บอกถ้าอันเนี้ยเขาสามร้อยยอดประจวบเนี่ยเป็นเงินสดบ่อยอีกครั้งหนึ่งนะแต่เงินผ่อนเนี่ยให้โทรมาถามแกว่าเปิดโครงการที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเตรียมเมมเบอร์ก็ให้ดีคุณเบียร์ถ้าเกิดคนจะมาชมเนี่ยมาวันไหนได้บ้าง
ลูกค้าสามารถมาได้ทุกวันครับ
ไม่มีวันหยุดเลย
ได้ใช่ครับ
อ่าสนใจคุณเบียร์ โทรมาเบอร์อะไร
สนใจลูกค้าสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าสามครับสองหนึ่งแปดหนึ่งแปดสี่สามครับ
อ่าท่านผู้ชมทันไหมฮะใครทันฝากพิมพ์ทันมาหน่อยแล้วกันนะครับเมมเบอร์ไว้ดีกว่าเอาง่ายๆเลยที่ทะเลเนี่ยผมว่ามันถูกนะสามแสนเก้าเป็นเจ้าของได้เลยเบอร์คุณเบียร์ใช่เบอร์นี้ไหมนะครับผมเห็นอยู่ที่ป้ายข้างหลังนะ ศูนย์เก้าสามท่านผู้ชมจดไปพร้อมผมเลยนะ ศูนย์เก้าสามนะครับ แล้วก็สองหนึ่งแปดอ่าศูนย์เก้าสามแล้วก็สองหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งแปดสี่สามอ่าจดไปพร้อมกันเลยนะครับ ศูนย์เก้าสาม สองหนึ่งแปด หนึ่งแปดสี่สามเป็นเบอร์โทรด้วยเป็นเบอร์ไลน์ด้วยอยู่ต่างประเทศคนไทยไปทำงานต่างประเทศอยากจะได้ที่ใกล้ทะเลบางคนมีครอบครัวต่างประเทศนะครับอยากจะมาพักผ่อนอยากจะมาสร้างบ้านพักตากอากาศมาได้เลยโทรหาแกได้เลยนะครับคุณเบียร์ผมถามนิดนึงแถวเนี้ย รู้แล้วล่ะว่าอยู่ใกล้ๆชายหาดไม่ไกลชายหาดมากนะครับของกินของใช้ไกลไหม
อืมไม่ไกลนะครับพี่บอย เพราะว่าอยู่ใกล้ตลาดปากน้ำปานแค่นิดเดียวเอง
ปากน้ำปาน
ครับ
กี่กิโลครับ
ประมาณสัก เท่าไหร่แดงสิบสิบกว่าสิบกว่าโลครับ
สิบกิโลอ่าท่านผู้ชมถือว่าของกินของใช้นี่ไม่ไกลมากแล้วเพื่อนบ้านแถวนี้หลายร้อยหลังคาเรือนได้ไหมฮะ
ได้อยู่นะครับพี่บอย
เยอะอยู่นะครับ คุณเบียร์ถามหน่อยไอ้ที่คุณเบียร์บอกว่าที่ตรงนี้ห้าสิบตารางวา สามแสนเก้าหมื่น อยู่ในเขตของอำเภอเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ติดถนนก็ สี่แสนสามหมื่น ห้าสิบตารางวาตรงนี้มันใช้เงินจองเยอะไหมครับ
ตอนนี้จองแค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าง สามแสนเก้าหมื่น ก็ สามหมื่นเก้าหมื่น
ใช่ครับ
อีกนานไหมนัดไปโอนเนี่ยครับ
ก็ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนครับพี่
หนึ่งเดือน
ครับ
นัดไปโอนกันอ่าของแถมก็อย่างที่บอกเนาะมีไฟฟ้ามีประปาติดถนนลาดยางค่าโอนออกให้ฟรี
ครับ
นะครับแล้วก็หลังการขายนี่ดูแลให้ด้วยไหมครับ
ก็ดูแลให้ครับพี่บอย
ติดติดขัดขัดอะไรโทรมาคุยได้หมดเลย
ใช่ครับ
อ่ะคุณเบียร์เดี๋ยวจะให้เดินพาไปชมในที่เราสักหน่อยนะครับอ่าว่าเป็นยังไงกันบ้างท่านผู้ชมสวยไหมฮะสวยฝากพิมพ์สวยมาหน่อยกดโคอ่าเขาเจาะอ่าเขาเรียกอะไรนะเคาะจอเคาะใจกันมาหน่อยละกันนี่รถเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวให้คุณเบียร์แกข้ามฝั่งไปก่อนเดี๋ยวผมเดินตามไปนะครับนี่ท่านผู้ชมเห็นเพื่อนบ้านแม้เต็มไปหมดรถลานี่ก็วิ่งกันขวักไขว่เลยนะครับผมว่ามันถูกอ่ะใครว่าถูกมั่งพิมพ์มาหน่อยละกันนะครับถูกนะสำหรับเงินที่จับต้องได้นะครับปลูกบ้านได้นะครับค้าขายได้อะไรได้ทั้งหมดแล้วนี่เห็นไหมมีเพื่อนบ้านมาปลูกบ้านแล้วด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมเดินไปพร้อมกันนะครับต้องดูรถดูอะไรให้พร้อมผมด้วยนะ ผมขับมาจากกรุงเทพเนี่ยไม่ไกลหรอกเลยชะอำมาก็มาหัวหินมาหัวหินก็ผ่านปรานบุรีนะครับปรานบุรีก็มาถึงนี่เลยเขาสามร้อยยอดแยกๆจากถนนเมนเมนมานี่ถือว่าไม่ไกลเลยนะครับนี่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 โอ้โหดูเสาฟงเสาไฟดูเพื่อนบ้านกลุ่มนู้นนี่เยอะแยะเต็มไปหมดถังขยะยังมีเลยนี่ท่านผู้ชม บางคนไม่เชื่อผมให้ดูกันเลยเนี่ยถังขยะเขาเขียนว่าอบต สามร้อยยอดอ่าใครเห็นบ้างคำเนี้ยนะครับอบตสามร้อยยอดแสดงว่าผมมาอยู่ที่เขาสามร้อยยอดจริงๆนะครับบางคนเขาเรียกเขาสามร้อยยอดนะครับบางคนเขาเรียกว่าอ่าอะไรนะ ผมเรียกไม่ถูกนะมันมีหลายชื่อนะบางคนก็เรียกว่าดินแดนแห่งเขากะโหลกแล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับแถวนี้นะครับนี่ดูรถดูก่อนอ่ะเดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นกันชอบไหมท่านผู้ชมถ้าชอบฝากพิมพ์ชอบหน่อยแล้วกันนะครับห้าสิบตารางวา สามแสนเก้าหมื่น นี่มันก็ถือว่าเป็นเจ้าของได้ง่ายๆเลยนะครับเสียดายจังเลยผมเพิ่งไปซื้อมาแพงกว่านี้หน่อยนึงนะแต่ถ้าเกิดมีเงินนี่อยากจะซื้อตรงนี้เลยเพราะว่าเอาไว้มาเที่ยวทะเลกันอ่ะสวยมากขอบคุณทุกคนที่พิมพ์มาตามเจ้าของไปเลยนี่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 มาดูที่ป้ายกันก่อน โอ้โหข้างหลังเขานั่นก็สวยถ้ามีคนแคปแคปหน้าจอไปหน่อยช่วยกันแคปหน้าจอไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเดินไปแล้วจะไม่เห็นนะนะนี่เห็นเบอร์แกไหมฮะบรรทัดล่างแคปหน้าจอไปเลยแล้วโทรหาแกเลยนะครับจะโทรตอนนี้ก็โทรมาเถอะนะครับโทรมาได้เลยนะครับห้าร้อยกว่าคนแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับเขาเขียนว่าที่ป้ายเนี่ยนะที่ดินแบ่งขายแปลงละห้าสิบตารางวาติดถนนลาดยางมีน้ำมีไฟให้ครบสนใจติดต่อ ที่ดินสไตล์คนเมืองนี่ชื่อสื่อแกคุณเบียร์ก็คือเบอร์แกนี้นะศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สามอ่าไปดูกันต่อว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่โอ้โห คุณเบียร์แล้วนิดนึงครับ คุณเบียร์เชิญตรงนี้หน่อยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเดินกันไกลอีกได้ข่าวนะมันมีพายกระซิบมายืนตรงนั้นก็ได้ฮะ
ครับ
มีพายกระซิบมาว่าแถวเนี้ยกำลังจะขยายถนน ให้กว้างขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
จริงไหมฮะ
จริงครับเพราะว่าเดี๋ยวผมถามชาวบ้านแล้วก็คนผู้บริหารท้องถิ่นแถวเนี้ยครับว่าเขาเขางบประมาณมีแล้วแต่คราวเนี้ยเขาเริ่มเคลียร์พื้นที่และขอบทางครับเพื่อที่จะทำการขยายถนนแล้วก็ติดไฟส่องสว่างตลอดเส้นทางนะครับเพื่อจะ ขยายถนนตรงเนี้ยไปยันสู่หาดเขากะโหลกครับเป็นหาดเป็นเส้นทางหลักครับ
อ๋อ คล้ายๆว่าเป็นเส้นทางวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นตอนเช้าคล้ายๆเป็นว่าเส้นทางจักรยานให้ปั่นกันนี่ท่านผู้ชมมาดูก่อนให้คุณเบียร์แกยืนรอผมไปก่อนเห็นไหมเขาเริ่มตัดต้นไม้แล้วนี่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 ฝั่งนู้นเห็นไหมตัดยูคาแล้วนะครับจากสองเลนไหลทางไม่มีท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเขาตัดต้นไม้ไปหมดละนี่นี่นี่ตัดไปเริ่มแล้วเริ่มทำแล้วงบประมาณมาแล้วจากสองเลนไม่มีไหลทางตอนนี้เขาจะทำเป็นสองเลนแล้วมีไหลทางอันนี้จากการคาดเดาและจากการพูดคุยกับคนในพื้นที่นะครับแสดงว่าถนนเนี่ยจะขยายแล้วความเจริญก็ต่อเนื่องมันเจริญอยู่แล้วล่ะแต่มันก็เจริญขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบนะครับที่ดินใกล้ทะเลอยู่ที่เขากะโหลกประจวบคีรีขันธ์เขาสามร้อยยอดห้าสิบตารางวา
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
สามแสนเก้าหมื่น ก็เตรียมเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับคุณเบียร์ถามต่อนิดนึงนะครับตรงเนี้ย มาจากกรุงเทพพอเดาได้ไหมกี่กิโล
ห่างจากกรุงเทพเนี่ย ประมาณสักสองสองร้อยกว่ากิโลได้นะครับ
สองร้อยกว่ากิโล
ครับ
แต่ง่ายกว่านั้นบ้านแต่ละคนอยู่ไหนไม่รู้ให้จับพิกัดอะไรดีที่มันพิมพ์ปุ๊บรู้เลยว่าจากบ้านเข้ามาเนี่ยกี่กิโล
อ่าผมแนะนำว่าให้พิมพ์ตรงหาดเขากะโหลกจะง่ายกว่าครับ
พิมพ์อย่างนี้เลย
ครับ
หาดเขากะโหลกก็ได้วัดเขากะโหลกก็ได้
หรือว่าจะง่ายกว่านั้นก็ให้ลูกค้าพิมพ์พิกัดไปที่วิวเขาคาเฟ่เลยเพราะว่าอยู่ติดอยู่ติดกับที่ดินเราเลย
อ๋ออาศัยอ้างอิงเลยวิวเขาคาเฟ่เขากะโหลกท่านผู้ชมอยู่ติดกับเราเลยมันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่เนี่ยครับติดที่ดินเราเลยครับ
เป็นคาเฟ่
ครับ
อาหารอร่อยไหมฮะ
อาหารอร่อยครับมี
อาหารอร่อย
มีทั้งกาแฟทั้งเบเกอรี่ลูกค้าเลือกได้เลย
อ่ามาดูที่เพลินๆแล้วเนี่ยก็เข้าไปนั่งคุยกันได้เลยที่นั่นวิวเขาคาเฟ่เขากะโหลกท่านผู้ชมอยู่ติดกับเราพิมพ์มาแล้วกันท่านจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่ไกลมากอ่าแล้วอย่างนี้ครับคุณเบียร์ครับรู้แล้วนะครับสถานที่สถานที่ราชการก็ไม่ไกลนะครับรู้แล้วว่าชุมชนก็ไม่ไกลรู้แล้วว่าโรงพยาบาลก็ไม่ไกลแถวเนี้ยผมถามคุณเบียร์นิดนึงบางคนเนี่ยนะเขาปรึกษาเขาอยากได้ที่ใกล้ทะเล
ครับ
ที่เราเนี่ยมันเด่นยังไงถามหน่อย
ของเราเนี่ย ความพิเศษคือมันติดถนนลาดยางด้วยนะครับ
อ
แล้วก็การเดินืทางเนี่ยมันสะดวกสะดวกสบายนะครับ
ม สะดวก
ใช่ใช่
คล่องตัว
ใช่ครับ
แต่ที่ผมว่าผมชอบคือราคามันโคตรถูกอะ
ครับ
ใช้เงิน สามแสนเก้าหมื่น ได้ที่ดินไปเลยแล้วก็ไปคุยกับเพื่อนได้เลยว่าเนี่ยฉันมีที่ดินใกล้ชายหาดเขากะโหลกวันหยุดเนี่ยมาสร้างบ้านใช่ไหมวันหยุดก็มาพักใช่ไหมครับ
ครับ
มาปั่นจักรยานกันได้เลยทะเลเป็นยังไงแถวนี้สวยไหม
ทะเลก็ยังคงความธรรมชาติของพื้นทะเลไว้อยู่ครับ
อ่า
สวยสวยครับ
แล้วถามคุณเบียร์นิดนึงเขากะโหลกแถวนี้มันเล่นน้ำได้ไหมอะ
เล่นได้พี่เพราะว่ามีหน้าหาดมีหาดทรายมีหน้าหาดนักท่องเที่ยวเยอะครับ
นักท่องเที่ยวก็เยอะ
ครับพวกรีสอร์ทคาเฟ่อะไรเงี้ยก็มีร้านอาหารก็มี
วิวก็สวย
ใช่
อาหารก็สดขึ้นจากเขาเรียกว่าท้องน้ำท้องทะเลเลย
ขึ้นจากเรือประมงเลยครับพี่บอย
อ่าคุณเบียร์ผมก็ซิบนิดนึงผมเห็นหลักแดงๆคุณเบียร์ตรงนี้
ครับ
ก่อนจะถามหลักแดงคุณเบียร์
ครับ
ไอ้ท่อฟ้าๆคืออะไร
ตัวนี้เป็นท่อนะท่อประปาครับพี่
ตกลงมันประปาอะไรครับ
เป็นประปาหมู่บ้านครับ
เป็นประปาหมู่บ้านน้ำไหลแรงไหมอะ
น้ำแรงครับพี่น้ำแรงอยู่ครับ
นะ น้ำแรงนะ
อ่าแล้วครับ
ไฟฟ้านี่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 เขา
ไฟฟ้าข้างหน้านี่เลย
ไฟไม่ตกนะคุณเบียร์นะ
ครับมีทั้งแรงสูงแรงต่ำพี่บอย
อ่า
เลือกใช้ได้เลยแล้วก็ไอ้หลักหลักเขตตัวเนี้ยเรารังวัดไปแล้วทุกทุกเขตจะมีหมุดรังวัดอยู่แล้วครับรังวัด
แสดงว่าซื้อที่ดินกับคุณเบียร์ห้าสิบตารางวา สามแสนเก้าหมื่น ที่เขาสามร้อยยอด
ครับ
ประจวบเนี่ยซื้อห้าสิบตารางวาก็ได้ห้าสิบตารางวา
ครับ
ไม่ได้สามสิบตารางวาแน่นอน
ห้าสิบตารางวาครับพี่บอยไม่สามสิบแน่นอน
เป๊ะๆเลยแต่ผมงงนิดนึงคุณเบียร์ทำไมถนนเนี่ยมันกว้างแล้วเนี่ยเนี่ยหลักมันไม่อยู่ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
ใช่ อ่าถนนจากจากหน้าถนนมานะครับพื้นที่เราจะอยู่อยู่แค่นี้
อ๋อ
ครับแล้ว จะเป็นที่ของของหลวงเพราะว่าเราเขาขยายถนนมา
แสดงว่าเป็นที่งอกที่เกิน
ใช่ครับแต่เราสามารถขึ้นใช้ได้ใช้พื้นที่ได้หมดเลย
อ่าคุณเบียร์เดี๋ยวขอก่อนโอ้โหท่านผู้ชมนี่ขอกันมาเต็มเลยเขาบอกว่าห้าสิบตารางวาเนี่ยติดถนนแปลงไหนชี้เลยครับ
ห้าสิบตารางวาเนี่ยครับด้านหน้าเนี่ยติดถนนหมดเลยแต่ว่าด้านด้านที่แปลงจะว่างอยู่นะครับมันจะเหลือ